สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงไก่ใส่ฟัก รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าอร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของฟักเขียวนะคะวันนี้ใช้เป็นฟักเขียวอ่อนค่ะนำมาตัดครึ่งนะคะแล้วก็ทำการปอกเปลือกออกให้เรียบร้อยค่ะ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำฟักเขียวมาผ่าเป็นสี่ชิ้น แล้วก็เอา เม็ดด้านในออกให้หมดเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำฟักเขียวมาผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นที่ใหญ่หน่อยนิดหนึ่งนะคะ เวลาเรานำไปแกงฟักของเราจะได้ไม่เละค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำฟักเขียวไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะเราก็จะตั้งกระทะใส่เนื้อไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นลงไปตามด้วยเครื่องแกงที่เราตำเองนะคะสำหรับเครื่องแกงที่เราตำก็จะมีตะไคร้ตำหอมแดงตำกระเทียมตำแล้วก็พริกแห้งตำนะคะตำให้ละเอียดพอหยาบๆค่ะจากนั้นเราก็จะนำเครื่องแกงกับไก่มาทำการลวนนะคะเพื่อให้ไก่ของเราสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ สำหรับไก่ของเราก็รวนได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ฟักเขียวที่ล้างทำความสะอาดลงไป คนๆให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่เป็นน้ำสะอาดลงไป พอให้ท่วมไก่นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่พอให้ท่วมไก่กับฟักนะคะ แล้วก็คนๆสักเล็กน้อย จากนั้นก็ให้เพื่อนๆแกงต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกอย่างของเราจะสุกดีนะคะ ไก่แล้วก็ฟักของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ผงปรุงรส ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ คนๆเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไป คนๆสักเล็กน้อยแล้วก็รอให้ผักสุกนะคะ พอต้นหอมของเราสุกได้ที่แล้ว ต่อไปเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบแมงลักค่ะ แล้วก็คนๆสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ผักของเราสลดลงค่ะ พอได้ที่แล้วเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำแกงไก่ใส่ฟักทำแบบง่ายๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ